สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้กลับมากับรายการเก๋าจัดต้องจับเข้าคุกอีกแล้วแหม่มีคนถามมาว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการที่มีอยู่จริงๆไหมแล้วก็เป็นรายการที่มีการดัดสันดานเด็กจริงหรือเปล่าแต่งเรื่องขึ้นมาไหมผมจะบอกว่าจริงครับผม โดยส่วนตัวแล้วนะครับรายการนี้เนี่ยหาดูแทบจะไม่ได้แล้วนะครับใน YouTube เนื่องจากรายการนี้ผิดกฎ YouTube อย่างร้ายแรงเลยหลายๆข้อนะจ๊ะถ้าเกิดอยากจะดูก็ต้องดูเว็บนอกเอานะครับผมนะเป็นรายการที่จับเด็กระยำเด็กส้นตีนเนี่ยมาปรับสันดานนั่นเอง ใครที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่นู่นนี่นั่นเนี่ยคงไม่โดนขนาดนั้นหรอกนะต้องเป็นเด็กที่ระยำพอสมควรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายพูดไม่ดีหรือทำชั่วถึงขั้นที่แบบว่าเล่นยงเล่นยาหรือด่าด่าพ่อมงพ่อแม่เนี่ยโดนหมดนะครับรายการนี้เลยกลายเป็นหนึ่งในรายการโปรดที่ผมชอบมากเลยครับผมนะ <laughs> เวลาเห็นไอ้เด็กเวรเนี่ยมันโดนปรับทัศนคตินะโอ้ยลิ้นพันเลยทัศนคตินะครับผมบอกเลยว่าชอบชอบเห็นแล้วแบบเฮ้ยสะใจ
ผมชื่ออีธานแต่อยู่บ้านแม่เรียกไอ้ปื๊บลักขโมยโกยสมบัติเพื่อนรองเท้าเพื่อนหายทุกวันผมนี่แหละอีธานเอาไปเอง
มันคือเด็กเหี้ยขนานแท้ฉันเลี้ยงมันมาตั้งแต่เด็กเนี่ยรองเท้ามันเปลี่ยนทุกวันตอนแรกนึกว่ามันซื้อที่ไหนได้มันขโมยเพื่อนมา
แม่งขโมยมาจนจะเปิดร้านรองเท้าได้อยู่แล้ว
ลูกชายผมเป็นคนดีรู้เท่าไม่ถึงการครับผม
เฮ้ยเอารองเท้ามาเอารองเท้ามึงมากูจะแดกรองเท้ามึง
อีธานเป็นเด็กที่ชอบรองเท้าเพื่อนเป็นอย่างมาก
รองเท้าในโรงเรียนทุกคู่ต้องเป็นของกู กูจะขโมยรองเท้าพวกมึงกูจะดม
เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย ผมเป็นพี่เขานะครับผมผมเตือนมาหลายทีแล้วว่าอย่าขโมยรองเท้านะขโมยมาก็ใส่ไม่ได้เอาคู่ที่ใส่ได้ก็พอเฮ้ย
พวกเราได้ยินวีรกรรมของแกมามากพอแล้ววันนี้แกต้องโดนปรับทัศนคติเอาละถอดเสื้อผ้าออกไอเด็กเวรแล้วเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อสีส้มเดี๋ยวนี้
เคยได้ยินแต่สีสเกตนะครับ
มึงกล้ากวนตีนกูละฮะคนที่กวนตีนกูล่าสุดโดนกูบดตูดไปแล้วจะฟาดไอ้ตูดแตกเลยเด็กเวรมึงถอดเสื้อแล้วใส่เสื้อส้มเดี๋ยวนี้มึงทำมึงทำเดี๋ยวนี้ อย่ากูขึ้นกูขึ้นแล้วกูลงยาก
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก
ไอเด็กนี่แม่งอ่อนชิบหายแค่นี้ก็ร้องไห้แล้ว
พวกพี่กินคลี่เป็นอาหารหรือเปล่าครับเนี่ย
แกเสร็จพวกฉันนะไอ้เด็กเวน
ทางดักมาเดี๋ยวนี้เลย เออดูหน้ามาสิมันผู้หญิงเลยอะก็โดนพวกฉันแน่
เป็นอะไรหรือเปล่าจ้าหนูน้อยไม่เศร้านะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเช็ดน้ำตาให้
แม่จ๋า
พี่อยากให้น้องเข้าไปอยู่ในคู่เดียวกับพี่จริง
เป็น เป็นละเกินไอ้เอ้ย
เรียกพี่ว่าที่รักสิจ๊ะเรียกพี่เร็ว
แปรงฟันกันปีชาติไหนวะเนี่ย
ไอเด็กนี่ต้องเป็นของฉันคนเดียวเข้าใจไหมแกมองตาฉันสิเรียกพี่ว่าพี่เบิ้มเร็วๆเรียกเร็วพี่เบิ้ม
พี่เบิร์บครับ
เออดีมากเป็นไงดูรอยสักพี่ดิเป็นไงเป็นไงสวยไหมไม่สวยสิเพราะพี่ยังสักไม่เสร็จเออแม่งเอ้ยเงินหมดก่อนนี่แต่รอยนี่สักเสร็จนินจาเต่าชักว่าวมึงเคยเห็นหรือเปล่าเออ
โอ้โหจินตนาการล้ำเลิศ
หลังจากนั้นหนึ่งเดือน
ผมได้กลายเป็นเด็กที่ดีขึ้นผมปัจจุบันไม่เคยขโมยรองเท้าเพื่อนอีกแล้วครับผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันผิดมันผิดมหันต์ผมเนี่ยจะไม่ทำสิ่งนั้นอีกแล้วผมมาอยู่บ้านได้เกรดอันดับหนึ่ง
เอ้ยเอ็งทำดีก็ทำได้นี่หว่าไม่ทำตั้งนานแล้วอ่ะ
หลังจากโดนทะลวงก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ผมสำนึกแล้วครับจะไม่กลับไปขโมยรองเท้าใครอีก ทุกวันนี้ผมก็ได้แค่ดม ชื่นใจ
อีธานดมรองเท้าเพียงอย่างเดียวและไม่เคยขโมยรองเท้าใครอีก
ผมกลายเป็นคนดีขึ้นเพราะรายการนี้จริงๆครับ
ลุกขึ้นมา
ผมไหมเป็นโจรและกลั่นแกล้งเพื่อนในโรงเรียนบอกเลยว่าคุณครูยอมผมไม่ลงเด็กในซอยยังต้องคารวะผมเรียกผมว่าพี่ไม้ครับผมเป็นเจ๋งที่สุดในซอยและไอ้พวกเด็กเนิร์ดทั้งหลายโดนผมแกล้งจนร้องห่มร้องไห้กันหมด <laughs> ผมมาบอกเลยว่าไปโรงเรียนทีแล้วไปตั้งแต่เก้าโมง ไปสายไปงานผม
เอ้ยเด็กเวรมึงตื่นเดี๋ยวนี้มึงตื่นเดี๋ยวนี้
อะไรครับเนี่ย ตกใจตกใจไว้กรีด
มึงคิดว่ามึงจะไปโรงเรียนสายแค่ไหนก็ได้แต่อยู่ที่นี่มึงสายไม่ได้เว้ยตื่นโคตรสายเลยเด็กอ้วนเลย
พูดระดับหัวพ่อมึงหรือไงอ่ะ
ฮะมึงว่าไงนะ
ป่าครับผมผมบอกกับพี่หล่อเหมือนพ่อพี่เลย
โอ้มึงรู้ได้ไงเนี่ยแม่งรู้จริงนะเนี่ยนะเออเองนี่น่ารักจริงๆนะเดี๋ยวคืนนี้ไปหาพี่ที่ห้องนะเดี๋ยวพี่จัดการให้เลยนะอย่างดีนะอาหารการกินเนี่ยพี่จัดการให้เลย
ครับ ครับกินอาหารนะครับ
ดูหน้าพี่เนี่ย
แต่พี่จะกินผมเปล่าไม่รู้
เงยหน้า แกไป แม่เนียบเนียนดีจังเลย
บางเคสแล้วก็ให้ดูแบบเต็มๆหรือยาวๆไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่ามันรุนแรงมากจริงๆอย่างเช่นเคสนี้ครับ
ได้ข่าวมึงด่าพ่อแม่มึงด้วยเหรอฮะขณะกูติดคุกเร็วซามต่ำช้าสักไม่เสร็จกูยังไม่ด่าพ่อแม่ตัวเองเลย
ไอ้พวกเวรมันฟ้องหรือไง
นี่แกกล้าเรียกพ่อแม่ว่าพวกเวรอย่างนั้นเหรอฮะแกอยากโดนพวกฉันลุมกระทืบหรือไงให้เด็กผมสตีเฟนติดการพนันบุกรุกบ้านคนอื่นขโมยของ
ขโมยของไปขายมาเล่นการพนัน
ไอ้ข้าว่าเอ็งขโมยของอะฮะสตีเฟนฮะ
ทางนี้พี่ทางนี้
ติดสลงติดสล็อตปั้นใหญ่เลยนี่มึงอะฮะมึงรู้หรือเปล่ากูมาติดที่นี่ก็เหมือนมึงนั่นแหละ
กูจะรู้ได้ไงกูไม่ใช่พ่อมึง
โอ้โหมันด่าพ่อกูด้วยผู้คุมผู้คุมอย่าห้ามผม
กูยังไม่ได้ห้ามเลย
เฮ้ยมึงด่าพ่อกูไอ้เนี่ย
ฮะมึงด่าพ่อเพื่อนกูเหรอมึงขำหัวกูด้วยเหรอลงมาเดี๋ยวนี้เด็กเวรลงมาฮะลงมาคุยไม่รู้จักเด็กผู้ใหญ่
ไอ้นี่
มึงยกกูขึ้นไปเองแท้ๆโอ้ย
ได้ข่าวว่าแกเก่งเจ๋งเก๋ามากเลยใช่ไหมฮะฮะเอ็ดเวิร์ดฮะ
ครับผมผมหล่อด้วยเออ
คิดว่าทำเสียงหล่อแล้วฉันจะชอบหรือไงฮะเอ็ดเวิร์ดจ้าเอ็ดเวิร์ด
ชิบหายแล้วกู
ผมเอ็ดเวิร์ดขโมยของดูดบ้องลักขโมยคบหญิงสี่คนซ้อนอันนี้ไม่ต้องบอกก็ได้แต่อยากบอกแถมยังตั้งแก๊งชื่อว่าสกิบิดี้ด้วย
เข้ามาสิเออนี่หลบชุบชุบชุบเออเขาถ่ายอยู่ต้องโชว์ act หน่อยนี่นี่ผมหล่อสาวเข้าหาผมขโมยของแต่ก็ไม่มีใครว่าอะไรขโมยของบ้านแม่เพื่อนแม่เพื่อนยังบอกเลยว่าเอ็ดเวิร์ดจ๋ามาทำอะไรจ๋า
ไอเด็กอะไรอ้ำเนี่ยมันไล่ขโมยของใหม่พอยังหล่อแม่เพื่อนอีก
อะไรล่อแม่เพื่อนมาเป็นศิลปะต่างหากเล่า
แกใช่ไหมเอ็ดเวิร์ดฮะล่อแม่เพื่อนสูงยาวเข่าดีขโมยของ
ใช่แล้วครับ
ไม่ต้องมามองหน้าทำเสียงลงเสียงหล่อเลยเวนกูเป็นใจอ่อนง่ายๆนักนะไอเด็กเวนไอเด็กเฮีย
อยู่ที่นี่มึงก็ไปแข่งกระจอกเท่านั้นแหละฮะมึงทำเร็วมามึงก็ไม่ได้แค่เด็กเลวระยำหำตุยมึงโดนกูแน่ฮะคืนนี้มึงโดนตูดมึงบานแน่
ได้ข่าวว่ามึงเป็นหัวหน้าแก๊ง Skibidi Toilet ด้วยหรือไงฮะหัวหน้าแก๊ง Skibidi กำลังมาพวกเราหลบหน่อยหลบให้เขาเดินหน่อยเร็ว
ใครมาตั้งชื่อแกว่า
ฮะ
Skibidi Toilet วะว่าจะเห็นหน้ามันจริง
เฮ้ยพวกเราออกมาดูมาหน่อยสิ
ชิบหายละกู
เอาละน้องบ่าวนั่นนาทีนอนของน้องนะเฮ้ยเดินตรงไปโอ้หัวหน้าแก๊ง Skibidi พวกเราตบเบอร์แล้ว
สวัสดีครับพี่หัวหน้าแก๊ง
เอาละหัวหน้าแก๊งเอ้ยไม่ใช่เอ็ดเวิร์ดเข้าไปแล้วมันจะต้องรู้ว่าอยู่ในนี้ใครใหญ่ที่นี่ไม่ใช่แก๊งและบ้านของมันอีกแล้วที่นี่คือกฎ
ว้าเอ็ดเวิร์ดจ้าเอ็ดเวิร์ดเฮ้ยพี่เข้าไปหน่อยสิจ้าเอ็ดเวิร์ดจ้า
เอ้ยเปิดประตูให้เจ๊กูหน่อยดิเฮ้ยเอ็งกล้าปิดประตูใส่เจ๊ฉันหรือไงฮะเฮ้ยเด็กเวรฮะมึงหันตูดไปทางนู้นเลยเดี๋ยวกูล้างตูดมึงให้เร็วๆเดี๋ยวเจ๊จะมาแล้วเร็วๆหันไปหันไป
โอ้ เอ็ดเวิร์ดขอโทษครับฟู
หากใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมบอกไว้ด้วยนะครับนะสามารถกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
ผมนะ อี พี น่าจะรวบรวมมาอีกนะจ๊ะแม่บอกเลยว่ามันไม่สามารถที่จะลงเป็นแบบว่าตอนยาวๆได้เลยนะครับผมนะแต่ว่าจะเป็นแบบว่าตอนสั้นๆซอยมาให้นั่นเองนะครับบอกเลยว่ามันมีอีกเยอะ
นะอีกหลายตัวเลย <laughs> เด็กกระเลวราชพวกนี้นะใครที่ชอบแนวนี้นะครับผมนะกดติดตามไว้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีให้ดูอีกเพียบบอกเลยบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยมียันแบบว่าวิ่งโดนผู้คุมไล่กระทืบก็มีนะพยายามหนีก็มีโอ้โหบอกเลยว่ามีอีกเยอะนะนี่ใครถามว่ามีผู้หญิงบ้างไหมโอ้โหเด็กผู้หญิงนี่ก็ใช่ย่อยนะครับมาตบกับผู้คุมยังมีเลยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บบ๊ายบายจ้า